สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการ มุงหลังคาเหล็กเมทัลชีทนะครับ และก็ การ คำนวณเมทัลชีทเราจะคำนวณยังไงให้ พอดีกับโครงหลังคาที่เราทำไว้นะครับ ครับโดยทั่วไปแผ่นหลังคาเมทัลชีทนะครับ ถ้าเป็นลอนมาตรฐานก็จะมีวิธีการคำนวณที่คล้ายๆกัน ในปัจจุบันมีโรงงานผลิตเมทัลชีทเกิดขึ้นมากมายนะครับ มีทั้งลอนมาตรฐานและลอนไม่มาตรฐาน ซึ่งจะมีขนาดที่ความกว้างไม่เท่ากันนะครับ ครับคลิปนี้ผมจะมาสอนคำนวณแผ่นที่ได้มาตรฐานและไม่ได้มาตรฐาน เรามีวิธีการคำนวณที่เหมือนกันนะครับ และก็ใช้ได้ทั้งสองรูปแบบเลย มีวิธีการคำนวณยังไงเราไป ชมกันเลยนะครับ ครับก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าแผ่นเรากว้าง กี่เซนติเมตรนะครับ เพราะ แผ่นในแต่ละโรงงานจะผลิตมาไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเป็นลอนมาตรฐานนี่ก็จะ ผลิตมาเท่ากันหมดนะครับ แต่ว่า ปัจจุบันมีโรงงานเกิดขึ้นเยอะ แล้วก็จะผลิตแผ่นที่ไม่เท่ากัน วิธีคำนวณแผ่นง่ายๆนะครับ ก็คือแผ่นมีความกว้างเท่าไหร่ ให้ลบ ออกหกเซนติเมตรนะครับ ลบออกแล้วเราจะเหลือความกว้างที่เหลืออยู่นะครับ ก็ให้คูณไปทุกแผ่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแผ่นความกว้าง แปดสิบสาม เราก็ลบหกก็จะเหลืออยู่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเราก็ใช้ส่วนที่เหลือของแผ่น เจ็ดสิบเจ็ด เซนไปหารกับโครงหลังคาที่เราทำไว้นะครับ นี่ในกรณีที่ ทำโครงหลังคาก่อนนะครับ ในกรณีที่ยังไม่ ทำโครงหลังคาก็ เอา เจ็ดสิบเจ็ด นี้ไปคูณทุกแผ่นเลยนะครับ ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ก็ ทำโครงหลังคาเท่านั้นก็จะ มีความพอดี ครับสูตรนี้ใช้ได้กับ ทุกยี่ห้อเลยนะครับ เพราะผมลองมาทุกยี่ห้อแล้ว ก็สูตรนี้ใช้ได้โดยที่ไม่ขาดไม่เกินเลยนะครับ จะพอดีเป๊ะเลย ตามที่ทำมาครับ นี่นะครับ ขึ้นมุงแผ่นสุดท้ายแล้วนะครับ นี่มุงทั้งหมด สิบแปด แผ่นนะครับ มาดูแผ่นสุดท้ายนะครับ เนี่ย ก็จะเหลืออยู่ แปดสิบสาม เซนติเมตรนะครับ ทับหลอนแล้ว แผ่นสุดท้ายนะครับ จะไม่เหลือ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แต่เหลือ เจ็ดสิบ ถ้าเหลือ เจ็ดสิบเจ็ด นี่จะเกินไปนะครับ นี่นะครับ แปดสิบสาม เซนนะครับ ทับหลอน แผ่นสุดท้ายนะครับ ก็ สรุปในคลิปนี้นะครับ ใช้วิธีการคำนวณ แบบนี้นะครับ จะได้ตรงทุกยี่ห้อเลยนะครับ ทุกโรงงานเลย นี่นะครับจะให้ดูแผ่นสุดท้ายนะครับวางไป จะทับหล่น พอดีแล้วนะครับ ก็ดู ริมนะครับ จะพอดีกับโครงหลังคาที่เรา ทำไว้ ไม่ขาดไม่เกินเลยนะครับ เนี่ยนะฮะด้านริม ดูนะครับ แผ่นสุดท้ายนะครับ มุงทั้งหมด สิบแปด แผ่นนะครับ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ